Okay, she keep calling, she keep calling every single night. Day and night, oh my.
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับกับผม RitwinterZ ซึ่งผมในเกม A House 4 Alesa part สุดท้ายแล้วเรามาตามหาฉากจบอื่นกัน เป็นไงก็ไปรับชมกันเลย คือเราจะมาตามล่าฉากจบที่สองกันครับผม ก็คือเราเลือกว่าเราจะไม่ให้อภัยเอลิเซนเด็ดขาด ไอ้คุณบ๊อบ เอาเลยแล้วก็ฆ่าไอ้สัตว์ประหลาดโสโครกนี่ซะ แรงใจแบบนั้นแหละอเลซ่า เธอเนี่ยทำให้ฉันกระอักกระอ่วนนะเนี่ย ได้เวลาตายแล้ว อย่ามายุ่งกับ นักสังคมสงเคราะห์ของฉันล่ะ เจ็บ ว้าย ฉันเกือบลืมเลยว่าเล็บฉันไม่ได้ตัดนะ <laughs> แกคงจะรู้สึกใช่ไหมว่ามันมีคำสาปไหลเข้าไปผ่านร่างกายอันน่าสมเพชนะเอลิเซน ขอให้ เชิญรับความเจ็บปวดไปตามสบายและก็หลับไปซะตลอดกาลเลย เดี๋ยวแกก็ตายแล้ว โอ้เดี๋ยวก่อนเธอตายแล้วนี่หว่า เราออกจากที่นี่กันเถอะ เอาละเอาละก็ได้รู้สึกว่าระยะเวลากาสีของฉันก็ใกล้จะหมดลงแล้ว จะคิดถึงเธอนะคิดถึงเธอมากเลยอเลสซา และก็อย่าได้ลืมคุณลุงบ๊อบเพื่อนแสนรักของเธอล่ะเดี๋ยวจะตามมาหาในฝันทุกวันเลยนะจ๊ะ ได้กลับมาแล้วเหรอมันจบแล้วใช่ไหมไอ้ลุงบ๊อบช่วยฉันไว้เหรอ ฉันควรจะเก็บไว้เป็นความลับซะแล้ว อุ๊ยตาย นี่มันอะไรเนี่ย ฉันอาบน้ำซะหน่อยดีกว่าเฮ้ย เสียงนี่มันอย่าบอกนะอเลซ่าฉันมีข่าวดีมาบอก ฉัน สามารถอยู่ในร่างกายเธอได้แล้ว คุณบ๊อบ ฉันคิดว่าเราน่าจะได้ เรียนรู้ที่จะแลกเปลี่ยนร่างกายซึ่งกันและกันแล้วล่ะ Skip end credit ครับผม จากจบ B Mr. Bob Sesses คือบอกมันเล่นคำมาจากคำว่าบ๊อบกับ Obsessed ก็คือการสิงอ่ะ ไม่ได้แปลว่าสิ่งที่ obsessed มันแปลว่าอะไรวะ หมกมุ่นอ่ะ ต่อไปคือเราจะไม่รับ ต่อไปเราจะ หาฉากจบอื่นกันครับผมฉากจบที่3มา คือยอมรับชะตากรรม ดีมากอเลซ่างั้นก็โอบรับชะตากรรมเอาไว้เลย การลงโทษของเธอจะต้องเจ็บปวดรวดร้าวทรมานสาหัสสากรรจ์แน่นอน โอ้ มาเป็นหมู่เลยหมู่คณะ โดนกรรไกรทิ่มโดนมีดสับ โดนไอ้คนขายเนื้อสับซะแล้ว โอ้อะไรวะน่ะ มันพ่นกรดออกมาใช่ไหมโอ้ ดีนะภาพมันเป็นพิกเซลอ่ะถ้าเกิดเป็นแบบภาพจริงๆมันคงจะรุนแรงกว่าเยอะเลยอ่ะ แล้วกราฟิกมันสมจริงกว่านี้นะมันคงน่ากลัวชิบ ฉันรู้แล้วว่าความสัมพันธ์ของเราไปได้ไม่ดีเท่าไหร่แต่ฉันจะไม่ลืมเธอเลยอเลสตา แต่ฉันจะเอาซากเธอไปทำตะเกียงให้ละกัน นี่อะไรคือสวรรค์ใช่ไหมอเลซ่าอเลซ่า อย่างนี้มัน เกต้าเหรอ เธอจริงๆเหรอเนี่ย นึกว่าจะให้กดเดิน เกต้า อเลซ่าฉันเสียใจด้วยนะ ที่ฉันเข้าไปหาเธอในบ้านหลังนั้นไม่ได้อ่ะ ฉันปกป้องเธอไม่ได้เลยอ่ะ ที่ฉันตายแล้วเหรอ ฉันเกรงว่าเป็นอย่างนั้นนะ ก็เธอโดนฆ่าโดยไอริเซนแล้วก็ฆ่าบริวารของเธอนี่นา ฉันขอโทษนะ ฉันอาจจะดูเห็นแก่ตัวไปหน่อยแต่ตอนนี้อย่างน้อยเราก็ได้อยู่ด้วยกันแล้ว เกต้า เธอพูดถูกนะ เราในที่สุดเราก็อยู่ด้วยกันแล้วไม่มีสัตว์ประหลาดไม่มีเรื่องน่ากลัวมีแค่เราสอง ในโชคร้ายมันก็ยังมีความโชคดีอยู่มั้ง ถ้าเป็นผมผมเลือกที่จะไม่ตายดีกว่า คลิป end credit จากจบที่มาเธอร์ มรณะสักขี เรามาฉากจบอื่นกันบ้างครับผม เราต้อง reset นาฬิกาให้ครบ 22 ครั้งครับผม Reset จักรวาล โอ้ Made in Heaven นะ อเลซ่า โอ้ไอสกาลาคาเทา สกาลาคาเทานี่มันอะไรกันเนี่ยฉันอยู่ไหนอ่ะ ก็แก reset จักรวาลหลายครั้งเกินไปไงทำให้ผนึกของฉันมันเลยแตกออก อะไรนะ นี่ฉัน reset จักรวาลกันเหรอ แต่ฉันก็เป็นคนแต่ฉันก็แค่เล่นไอ้นาฬิกาแปลกๆนั่นเองอ่ะ การกระทำที่ไร้ซึ่งความคิดจะสามารถเปลี่ยนแปลงจักรวาลได้ไง
Oh.
เฮ้ยแล้วมันแก้ไขอะไรได้ไหมเนี่ย นั่นแหละทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ไง เวลามันแก้ไขไม่ได้แต่สามารถถูกแทนที่ได้ ถูกแทนที่หมายความว่ายังไง ทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เริ่มจักรวาลใหม่แล้วครับสตีลบอลลัน คุณบ๊อบ สวัสดีจ้ะหนู สวัสดีค่ะอลิซ่าตอนยังเป็นเด็กอยู่ หนูอยากจะขอป้าลุงอยากจะขออะไรหนูสักหน่อยอ่ะ มีเข็มที่อยู่ใต้เล็บของหนูไหม หนูสอนว่าไม่ห้ามไม่ให้คุยกับคนแปลกหน้านะคะอ๋อเข้าใจแล้วแต่ลุงไม่ใช่คนแปลกหน้านะ ลุงอ่ะจะเป็นเพื่อนหนูไง ลุงอยากจะเป็นเพื่อนกับหนูนะอลิซ่า คุณรู้ชื่อหนูได้ยังไงอ่ะคุณลุงคุณเป็นใคร คือเริ่มต้นใหม่หมด ลุงก็คือลุงชื่อบ๊อบน่ะจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของหนูเอง จากจบดีเวลาไม่ใช่ของเล่น จากจบถัดไปครับผม เราต้องเข้าไปในสวนนะ คือเราต้องเดินไปแบบให้สุดขอบสวนเลยอะ save ไปเลยครับ ใกล้ดีฮะเก็บ save ไปเลย เพราะเดี๋ยวเราต้องมาที่นี่อีกนะฉากจบถัดไป ความจริงมันมีโพยอยู่อ่ะ ที่แบบตอนคุณโหลดมามันจะมีโพยให้โหลดแถมมาด้วยนะแล้วก็โหลดมาจะได้รู้ว่าฉากจบมีอะไรบ้าง มีตุ๊กตาอยู่ตรงนี้ครับผม ซึ่งเราก็เห็นแล้วนะ แต่เรายังเดินไปไม่สุดเพราะว่าโดนอีตัวสีเขียวมันไล่ตามนะอีพี่สาว พี่หรือน้องน่าจะพี่แหละ แฟ้มครับผม แฟ้มใหม่ เสียงผู้หญิง คุณไม่มีทางออกจากที่นี่ได้แล้วหนึ่ง นี่ไง ไม่ใช่ดิ ช่างมันแล้วกัน แค่กลับมาแค่เก็บมาก็ดีแล้ว คือเหมือนป่านี้มันจะเป็นลูปครับผม ซึ่งเราไม่สามารถออกไปได้ เท่าที่ผมไปดูโพยมา เราต้องแบบข้าม เราต้องผ่านป่านี้ไป4 ครั้งอ่ะมันถึงจะออกให้ ผมน่าจะต้องตัดแล้วแหละ ไม่งั้นมันยืดยาว ถึงสักที เย้ฉันทำได้ฉันกลับมาแล้ว แต่เวลาอาบน้ำแล้วลืมเรื่องน่ากลัวไปซะ อะเดี๋ยว โอ้โห นี่มัน อเมริกันไซโค ฉากฆาตกรรมขณะอาบน้ำเลย โอ้ฉากนี้ชัดเจนนะ reference มาจากหนังสยองขวัญแน่ๆอ่ะ Skip ฉากจบอีฉากอาบน้ำ มา ฉากจบถัดไป นี่ง่ายนิดเดียวครับผมก็คือเราต้องเริ่มใหม่แต่แรก ที่ถึงฉากหน้าอพาร์ตเมนต์นี่แล้วก็แค่ทำการออกจากงาน ช่างแม่งงานแล้วกูลาออก จบครับ ลาออกแต่แรกก็ไม่เจออะไร เพราะภาคนี้มันเป็นแบบภาคสุดท้ายแล้วนะ ของแฟรนไชส์นี้ ฉากจบ F ช่างแม่งงาน ความจริงแล้วมันจะมีตุ๊กตาให้เก็บตรงนี้ครับแต่สำหรับผมไม่มีอ่ะคือผมไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ ก็โอเคครับก็สวัสดีขอตัวลาไปก่อนชอบก็ไลค์แชร์กันแชร์ subscribe ผมนะครับของมานี่ลาไปก่อนสวัสดีครับก็ว่าจะตามหาฉากจบพิเศษซะหน่อยนะฮะ สรุปมันไม่มีตุ๊กตาอยู่ตรงนี้